ขี้หมาว่ะ เหยียบว่ะ ปาล์ม ปาล์ม
อ้าวเฮียสวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดี
วันนี้เฮียมีอะไรให้ผมรับใช้อะครับ
อ๋อ พอดีวันนี้เฮียว่าจะไปร้านวัสดุก่อสร้างสักหน่อย ไอ้เมียเฮียเนี่ยมันอยากได้สีทาห้องนอนใหม่
อ๋อ เมียเฮียอยากได้สีห้องนอนใหม่
ใช่ ใช่ พอดีมันติดซีรีส์เกาหลีอะ มันเลยอยากได้สีทาห้องนอนแบบเกาหลีเกาหลีสักหน่อย
อ๋อ งั้นเฮียก็ต้องเลือกสีทาภายในนะครับ
ภายในอะไรวะ เฮียไม่เข้าใจ
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้ครับ
ครับ สำหรับการก่อสร้างอาคารบ้านเรือนต่างๆ การตกแต่งอาคารบ้านเรือนของเราให้สวยงามนั้น สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือสี การทาสีนั้นไม่เพียงแต่ทำให้บ้านเรือนของเราสวยงาม แต่ยังช่วยป้องกัน และช่วยยืดอายุของวัสดุก่อสร้างต่างๆ ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงควรเลือกใช้สีให้ถูกต้องกับประเภทของงานด้วยนะครับ สำหรับสีชนิดที่ 1 คือสี Emulsion ชนิดทาภายนอกและภายใน มีคุณสมบัติต้านทานเชื้อรา ทนต่อสภาพเมืองร้อน พื้นผิวปราศจากรอยแปรง เหมาะสำหรับงานตกแต่ง และป้องกันการขัดถูผิวปูน สีชนิดที่ 2 คือ สีอะคริลิก ชนิดทาภายใน เหมาะสำหรับงานตกแต่ง สามารถป้องกันกรดและด่าง บนพื้นผิวภายในอาคาร และให้ความเรียบเนียนของพื้นผิว สำหรับสีชนิดที่ 3 คือ สีน้ำ Emulsion Thermo Acrylic Resin นะครับ ชนิดทาภายนอกนะครับ เหมาะสำหรับงานตกแต่งผนังภายนอก เช่น คอนกรีต หิน กรวดทรายล้าง ให้ความเรียบเนียนของสี และมีความมันเงาเล็กน้อย สำหรับสีประเภทที่ 4 คือ สีรองพื้นเคลือบปูนอะคริลิกเรซิน เป็นสีรองพื้นปูน ป้องกันการเกิดเชื้อราได้ดี เหมาะสำหรับทารองพื้นปูนใหม่ๆ นะครับ เช่น ผนังฉาบปูน ผนังก่ออิฐ หรือไม้ที่แห้งสนิทแล้ว สำหรับสีประเภทที่ 5 คือ สีน้ำมัน ชนิดทาภายนอกและทาภายใน เหมาะสำหรับทาตกแต่ง หรือใช้ป้องกันพื้นผิวภายนอกและภายในอาคารนะครับ สามารถทาพื้นผิวได้ทุกประเภท เช่น โลหะ หรือไม้ สำหรับผิวปูน หรือคอนกรีต ต้องทารองพื้นก่อน สำหรับสีประเภทที่ 6 นะครับ สีรองพื้นโลหะตะกั่วแดง มีคุณสมบัติในการป้องกันสนิมในงานโลหะ ไม่ทนต่อการขูดขีด มีความมันเงาเล็กน้อย สำหรับการที่เราจะใช้สีชนิดใดนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของงานนะครับ แต่เราก็อย่าลืมปรึกษาช่างผู้ชำนาญงานก่อนที่จะตัดสินใจเลือกซื้อสีทุกครั้งนะครับ
อ๋อเฮียไม่รู้มาก่อนเลยนะว่าสีทาภายในกับภายนอกเนี่ยมันใช้ต่างกัน งั้นเฮียก็พอนึกออกแล้วว่า เฮียควรจะใช้สีอะไรทาห้องนอน
ได้เลยครับเสี่ย
อืมงั้นเดี๋ยวเฮียกลับก่อนนะ
ครับเฮียสวัสดีครับ
เอาสวัสดีสวัสดี